วันนี้ว่าจะออกปั่นนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 22 ค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 22 ครับฝนตกครับว่าจะออกปั่นก็ไม่ได้ออกครับ ก็เลยมาปั่นขึ้นเทรนเนอร์หลังจากหยุดปั่นไปนานนะครับ ก็มาปั่นขึ้นเทรนเนอร์ แต่ตอนนี้มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มิติใหม่แห่งวงการปั่น เพราะว่า นอกจากเราจะ ปั่นบนเทรนเนอร์แล้วเรายังมีชุดนะครับ ชุดรีดเหงื่อ ชุดรีดเหงื่อ ที่ ผู้ใช้บอกว่า ได้ผล ได้ผล100%เลย นี่ใส่ชุดนะครับ
ใส่มา3 วันแล้ว
ใส่มา3 วันแล้วครับ น้ำหนักก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ
ลดไป3 โลแล้ว
เขาบอกลดไป3 โล นี่ไม่ใช่เครื่องแบบราชการนะครับ ไม่ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่เครื่องแบบราชการ แต่เป็นเครื่องแบบออกกำลัง กาย ที่ใส่ เพื่อให้ รีดเหงื่อ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเหมือนเครื่องแบบราชการไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่
ชุดกันฝน
นี่ครับ นางบอกว่าปั่นมา3 วันละ แต่วันนี้เพิ่งจะรีวิวนะครับ ใช้ดีครับใช้ดีชุ่มทุกวันครับ เหงื่อออก หลังจากปั่น เราบอกกันเลยว่าพอใส่ชุดนี้แล้ว ระยะเวลาในการปั่น จะต้องน้อยลงครับ เพราะว่า เดิมทีเคยปั่นบนเทรนเนอร์เนี่ย 30 นาทีต่อครั้ง ต่อรอบ
นี่10 นาที
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับเหลือ 10 นาทีครับ
10 นาที
ไม่งั้น บอกเลยว่า ลมแดกครับ ลมแดก
ร้อนเกิน